Magnolia's Diary สมุดบันทึกของแมกโนเลีย แต่ละวัยคุยอะไรกัน ทุกคนล้วนมีเพื่อนเก่ากันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนอนุบาล เพื่อนประถม เพื่อนมัธยม เพื่อนมหาวิทยาลัย ยกเว้นเพื่อนร่วมงานที่เราไม่ค่อยนับเป็นเพื่อนเก่า เพราะเมื่อลาออกแล้วเพื่อนร่วมงานก็มักจะห่างหายกันไปโดยอัตโนมัติ ไม่ค่อยกลับมาอัปเดตชีวิตกันเหมือนเพื่อนสมัยวัยเรียน เคยสังเกตไหมคะว่า ทุกวันนี้เรายังคุยกับเพื่อนเก่าๆเรื่องเดิมๆอยู่อีกหรือเปล่า แมกโนเลียนึกย้อนไปถึงหัวข้อที่เราคุยกันกับเพื่อนเก่าที่คบกันมานานหลายสิบปี วันนั้นกับวันนี้เปลี่ยนไปตามวัยจริงๆ ย้อนไปสมัยวัยรุ่น มัธยมที่ยังไม่มีโซเชียลมีเดียหรือโทรศัพท์มือถือ ก็คุยกันเรื่องความบันเทิงในวิทยุโทรทัศน์ นิตยสารหนังสือพิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดารานักร้อง เพลง หนังที่ชอบ หรือพอปิดเทอม หรือวันหยุดไม่ได้ไปโรงเรียน โทรศัพท์ที่บ้านแทบจะสายไหม้ ไม่ต้องให้ใครโทรเข้าโทรออกแล้วค่ะ เพราะวัยรุ่นจะชอบคุยโทรศัพท์กันนานเป็นชั่วโมงชั่วโมง คุ้มมากเมื่อเทียบกับค่าโทรศัพท์ครั้งละสามบาท นินทาเพื่อนคนโน้นคนนี้ครบทั้งห้อง แล้วก็นินทาเพื่อนต่างห้องต่อ พ่อแม่ด่า หรือว่าเรียกไปกินข้าวถึงจะได้วางสาย โตมาหน่อยเห็นโลกกว้างขึ้น เพื่อนวัยมหาวิทยาลัยก็คุยกันเรื่องที่กว้างขึ้น เช่น คุยเรื่องผู้ชาย คุยเรื่องคนสวยคนหล่อ ตื่นเต้นเมื่อเห็นเพื่อนที่รวย เพราะสมัยอยู่ต่างจังหวัดไม่ค่อยเห็นคนรวย ใครที่รวยหรือไฮโซก็จะเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับพวกเรา และยังไม่ทิ้งการนินทาเพื่อนเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือนินทาอาจารย์ด้วย เพราะเรียนยากขึ้น เรียนไม่รู้เรื่องมากขึ้น ปิดเทอมแยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน พอเริ่มเข้าสู่วัยทำงาน เพื่อนสมัยวัยเด็กและวัยรุ่นกลับมาอัปเดตชีวิตกันอีกครั้ง เทคโนโลยีการสื่อสารเข้ามาช่วยให้ติดต่อกันง่ายขึ้น โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือ หัวข้อที่สนทนากับเพื่อนเก่า ก็เปลี่ยนไปเป็นนินทาเพื่อนร่วมงาน เจ้านาย หรือหัวหน้างาน เล่าประสบการณ์ที่เจอแต่ละวัน เช่น ความทุลักทุเลในการเดินทาง รถติด งานเครียด เริ่มมีความรัก ปรึกษาปัญหาหัวใจ พอทำงานเกินสิบปี หัวข้อก็เปลี่ยนไปอีก พูดถึงเรื่องภาระหนี้สิน เงินเก็บ อาชีพที่มั่นคง รวมทั้งการสร้างครอบครัว เพราะส่วนใหญ่แต่งงานกันช้าลง มีลูกช้าด้วย หรือไม่มีเลย กระทั่งเข้าสู่วัยแกร่งกันบ้าง ตั้งแต่ย่างเข้าสู่เลขสี่ หัวข้อก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แถมวิธีการคุยก็เปลี่ยนไปด้วย โอกาสเจอหน้าค่าตากันน้อยลง ไม่โทรคุยกันเหมือนเก่า แต่ใช้การคุยไลน์ส่วนตัวหรือไลน์กลุ่มแทน หัวข้อฝันเพ้อละเมอพกล้นลม ต่างก็ยอมรับความจริงของชีวิตได้แล้ว เช่นหน้าที่การงานเติบโตขึ้น มีภาระและความเครียดก็มากขึ้น มีความสูญเสียของสมาชิกในครอบครัว หนี้สินที่คงเหลือ หรือบางคนเริ่มสร้างบ้านไว้ตอนเกษียณ หรือมองหาอาชีพที่สองหากต้องลาออกจากงาน หรือบั้นปลายชีวิต ซึ่งเป็นเพียงการเล่าสู่กันฟังเฉยๆ รำพึงรำพันไม่ต้องการให้ช่วยตัดสินใจ ไม่เน้นรับคำวิจารณ์จากเพื่อน แต่ก็ยังมีหัวข้อที่ต้องการคำปรึกษาอยู่ อย่างเรื่องสุขภาพ เพราะร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ฮอร์โมนแกว่งไปแกว่งมา ความเสื่อมเริ่มมาเยือน เช่น นอนไม่ค่อยหลับทำยังไงดี วัยทองมาถึงหรือยัง ประจำเดือนมาอยู่อีกไหม หรือแชร์ผลตรวจสุขภาพประจำปี มีเนื้องอกโผล่ตรงนั้นตรงนี้ ริ้วรอยมาเยือน เติมโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ดีไหม ใช้ครีมอะไรกันบ้าง ผมร่วงกินวิตามินอะไร ผมหงอกใช้ยาย้อมผมยี่ห้ออะไร หรือเรื่องรูปร่างน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น หารูปแบบออกกำลังกายที่เหมาะกับตัวเอง หรือแม้แต่แย่งกันเล่าความขี้หลงขี้ลืมของตัวเองให้เป็นเรื่องขำขัน งานนี้หมายถึงหัวข้อสนทนาของคุณผู้หญิงนะคะ ถ้าคุณผู้ชายคุยอะไรกันอันนี้แมกโนเลียก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ที่สังเกตได้อย่างหนึ่ง เราไม่ค่อยได้ยินใครบ่นว่าเงินไม่พอใช้แล้ว แม้จะแก่ลงแต่เงินเดือนก็เยอะขึ้นกันเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือนทั้งเอกชนและราชการ ไม่ใช่ว่ารวยทุกคน แต่ทุกคนรู้จักจัดการการใช้เงินของตัวเองได้หมดแล้ว แต่ใครจะเชื่อล่ะคะ บางคนอาจจะต้องย้อนกลับไปคุยเรื่องความรักอีกครั้ง อกหักในวัยแกร่งเกิดขึ้นได้เสมอ และไม่ใช่เรื่องตลก แน่นอนว่าไม่มีใครอยากโสดตลอดชีวิตหรือผิดหวังในชีวิตคู่หรอกค่ะ เพียงแต่การพูดคุยสำหรับวัยนี้ไม่ใช่ความเว่นเว้อหรือฟูมฟายแบบวัยรุ่น อย่างมากก็แค่อัปเดตสถานะให้เพื่อนเก่าฟังว่าตัวเองโสดแล้ว กำลังตกอยู่ในภาวะผิดหวังเสียใจ หรือว่าหาทางจัดการชีวิตอยู่ เพื่อให้ตัวเอง move on ได้ บทสนทนาหัวข้อนี้จึงเป็นลักษณะของการบอกเล่าเพื่อขอความเข้าใจ ให้กำลังใจ แสดงความห่วงใยกัน ไม่ได้ต้องการให้มาซ้ำเติม วิจารณ์การกระทำไม่ว่าแต่ละคนจะมีประสบการณ์มาแบบใด มันเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ เจ็บใครเจ็บมัน วิธีการของใครของมัน อย่าคาดหวังว่าเพื่อนต้องคิดอย่างที่เราคิด เคารพการตัดสินใจของเพื่อนด้วย ถึงจุดนี้แล้วการคุยกับเพื่อนเก่าในวัยแกร่ง คืออยู่เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะคุยหัวข้อใดๆก็ตาม เพราะไม่รู้ว่าอีกห้าปีสิบปี เราจะยังคุยกันอีกไหม หรืออยู่ให้คุยกันอีกหรือเปล่า